ปักหมุดcheckin ธรรมชาติ โครงการปลูกจิตสำนึกอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การประกวดภาพถ่ายสัตว์มีค่าป่ามีคุณ พามาปักหมุดcheckin ที่ดอยตาปัง จังหวัดชุมพร กลุ่มภูเขาหินปูนสูงตระหง่านและเงียบสงบ ที่คงความเป็นธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ของป่าแดนใต้ ความงดงามท่ามกลางทะเลหมอกที่เปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์ดึงดูดใจ ให้เราก้าวออกไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติอันยิ่งใหญ่และน่าหลงใหล ภาพเมื่อสายหมอกโอบกอดขุนเขา หนึ่งภาพอันทรงคุณค่าที่บอกเล่าเรื่องราวความมหัศจรรย์ของสัตว์และผืนป่าในเมืองไทย ร่วมปลูกใจรักสิ่งแวดล้อมเคียงข้างสังคมไทยอย่างยั่งยืน